สวัสดีค่ะทุกคนคะก็คือเราต้องออกกำลังกายบ้างแล้วเพราะรู้สึกเลยว่าคือเนื้อตัวอ้วนแล้วก็นอนไม่ค่อยหลับนะคะ ซึ่งทางคลินิกก็แจ้งว่าห้ามออกกำลังกายหนักๆเราก็ไม่ได้คิดว่าเราออกกำลังกายหนักนะแต่คือออกให้เหมือนเลือดมันหมุนเวียนได้ดีบ้าง แล้วก็มาเริ่มรู้สึกตัวเลยว่าพอเราเริ่มวิ่งเนี่ยอาการคือเริ่มคันต้นขานั่นแปลว่าคือไขมันเตรียมจะเกาะแล้วแล้วเราก็มาวิ่งเพื่อสลัดไขมันให้มันแตกกระจายนะ หลังจากนั้นนะคะ คือเราไม่ได้ออกนานนะ ออกให้พอมีเหงื่อแตกแล้วก็เหมือนเราได้ burn ให้ร่างกายแล้วก็เลือดระบบหมุนเวียนเลือดดีขึ้นทำ cardio วิ่งสลับยก weight อย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำไม่นานนะ ซึ่งปกติแล้วเราจะต้องทำให้เกิน 45 นาที แต่นี่แค่ประมาณ 30 นาทีเท่านั้น เพื่อแค่กระตุ้นการไหลเวียน แล้วก็คือเรากินก่อนที่จะออกไปออกกำลังกาย เพื่อให้มีแรงแล้วก็ไม่รู้สึกโหย หลังจากที่เราออกกำลังกายเสร็จนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นมาแล้วจะมาให้ดูวิธีการทำความสะอาดแผลหลังจากออกกำลังกายหลังจากที่เราศัลยกรรมดึงหน้ามานะคะว่าออกกำลังกายเสร็จอย่าหมักหมมไว้นะคะ ให้คือรีบมาเช็ดทำความสะอาดระบายอากาศตัวแผลผ่าตัดที่อยู่ข้างๆหู เพราะว่าจากที่ในรูปจะเห็นว่าเราใส่หูฟังเพื่อฟังเพลงหรือว่าตรวจจับการหายใจแล้วก็มีการโพกหน้ารัดให้มันอุ้มตัวผนังหน้าไว้ด้วยนะคะ โดยทั้งหมดที่ทำทั้งหมดเนี่ยนะคะ โดยรวมอยู่ที่ประมาณ 30 นาที และฉันก็ตัดสวิตช์แล้วก็กลับเลยค่ะ โดยในการออกกำลังกายเนี่ยนะคะ เพื่อที่จะได้ใช้พลังงานส่วนเกิน เพราะว่ามีความรู้สึกว่าเรานอนไม่หลับ นอนไม่หลับแล้วนั่นก็คือเท่ากับว่าเราเหมือนได้รับการพักผ่อนร่างกายเต็มที่แล้ว กินแล้วก็นอนอย่างเดียวอะค่ะ มันจะเริ่มรู้สึกแบบคุณจะตัวหนักเลย แล้วก็เริ่มมีอาการแบบว่าหนักๆตัว ก็จะเริ่มรู้เลยว่าเฮ้ยฉันต้องไปออกกำลังกายอะไรสักอย่างหนึ่งให้เหมือนร่างกายได้หมุนเวียนเลือดอะไรบ้างอะเพราะว่าไม่งั้นก็จะมือขาไม่มีแรงแล้วก็จะนอนไม่หลับ แล้วก็นอนผิดเวลาตลอด แล้วก็เหงื่อไม่ได้แตกเลยทั้งที่อากาศร้อน ก็มีความรู้สึกแบบเฮ้ยไม่ได้แล้วว่ะคือร่างกายเราจะรู้ตัวเองนะคะ ให้มันสังเกตตัวเอง เดี๋ยวต่อ EP หลังจากออกกำลังกายเสร็จแล้วมาทำแผลกัน